สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้บ่าวซนก็มาเลาะอีกคือเก่านะครับ ในช่วงสายๆนะครับ ของวันที่ 25 ตุลาคม 2565 นะครับ กับสาวทราย สาวทรายพ้อเห็ดแล้วพี่น้อง นี่ แต่ว่าเห็ดจะแตกนะครับ หน้านี่นะครับ พี่น้อง ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง เห็ดแตกนะครับ แต่ว่ายังสวยนะครับ ทั้งพื้นยังสวยเลยนะครับ แต่ว่าหลังแตกซื่อๆนะครับ บ่เปื่อยนะครับ หน้านี่นะครับ ดอกแรกแหกหมานพี่น้องมาลุ้นมาเชียร์กันนะครับ พิกัดเก่าพิกัดเดิม บ้านบ่าวซนยังมีเห็ดฮ่มก่อให้ได้เก็บนะครับ นี่คือต้นก่อนะครับ ใบก่อนี่นะครับ คือต้นก่อที่ออกเห็ดนะครับ พี่น้อง นี่คือต้นน้อยเขานะครับ ทางพุ้นคือต้นใหญ่นะครับ พี่น้อง ไปตามสาวทรายไปเก็บเห็ดนะครับ จะหมานบ่หมานก็มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ
แห้งอยู่แต่งามเนาะ
งาม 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 ยามนี่งามหลาย แม่ถึงจะแห้งแต่ว่างามเลยพี่น้องนะครับ เห็ดนะยังแกงแซ่บอีหลีหน้านี่นะครับ บ่าวซนแกงแล้วมื้อนั้นนะครับ แม่ยังตุ่มๆพี่น้อง เบิ่งนะครับ เห็ดดินแห้ง แกงก็แซ่บแซ่บช่วงนี้ นั่น เริ่มหมานแล้วพี่น้อง เริ่มหมาน เริ่มหมาน มีตัวเฒ่านำนะครับ โอ้ หมานแล้ว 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 ก็พออยู่พอกินแล้วพี่น้องนะครับ แกงแซ่บอีหลีเด้พี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นเด้อ หน้านี่แกงแซ่บคักขนาดนะครับ เดือนนี้เดือนตุลาแต่เห็ดยังบ่ลาเด้อพี่น้อง เห็ดก็ยังมีให้ได้เก็บอยู่นะครับ ทางอื่นบ่จักนะครับ แต่บ้านบ่าวซนยังมีเด้อ ผักเหมือดพี่น้อง ผักเหมือด ผักเหมือดนะครับเนี่ย ผักเหมือดเริ่มออกแล้วพี่น้องนะครับ โอ้ คัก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  จะปน ครับ งาม โอ้ จนแก่ก็มีนะครับ
ฝนบ่ตกเนาะ ไม้ทับไว้อยู่
ผู้ดอกหนึ่ง ผู้ดอกบักใหญ่หนึ่ง เห็นบ่ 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 เห็นบ่
โอ้
เห็นบ่ เห็นบ่
สองดอก นี่เด้ สามดอก เกือบย่างนี้
เกือบ หน้านี่นะครับ พี่น้อง เห็ดฮ่มก่อจะเป็นจังซี่นะครับ เห็ดของแท้นะครับ พี่น้อง หน้าของมัน ฤดูกาลช่วงนี้นะครับ เห็ดจะหลังแตกๆ จังซี่นะครับ ดินก็แห้งๆ นะครับ
เห็ดสิบ่งาม
เพราะว่าฝนบ่ตกนะครับ พี่น้อง เห็ดจะบ่งามนะครับ หน้านี่ แต่ว่าออกนะครับ เห็ดน้ำหมอก
อย่ามองการไกลเนาะ
โอ้โห
ปานดอกทานตะวัน หลังบ่งาม แต่ข้างหน้างาม
ก็อย่า โอ้โห ดอกงาม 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 ดอกงามพี่น้อง นี่ดอกนี่งามขนาดนะครับ
อ๋อ ขาใหญ่ โอ้โห ขาใหญ่นำ
ขาใหญ่ด้วย นี่ ว่าซั่นพี่น้อง ว่าซั่น ว่าซั่น
ขาใหญ่
แน่ ขาว ขาว พอแกงแล้วพี่น้อง ถึงบ่หมานปานใดก็ได้พอแกงอยู่เด้อนี่นะครับ นี่พอแกง พอแกง ดอกใหญ่ดี แต่แตก แกงแซ่บ บอกไว้เลยว่าแซ่บสุดๆนะครับ ช่วงนี้พี่น้อง นะ โอ้โห สไปเดอร์แมนไม่อยากไปด้วย แกงแซ่บคือกัน นี่
สิละค่ะ เสียงขาอีกต่างหาก
มันๆนะครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ ถึงบ่หลาย บ่หลายปานใดก็พอได้นะครับ พี่น้อง สำหรับในช่วงนี้ ปลายเดือนตุลาคมนะครับ ก็จะช่วงปลายๆนะครับ ปลายฤดูกาลของการเก็บเห็ด แต่ก็ยังมีให้ได้เก็บ พอได้อยู่ได้กินได้แกงอยู่นะครับ มื้อนี้ก็หมานเห็ดฮ่มก่อก็ดอกงามๆอยู่นะครับ ทั้งผักเหมือดนะครับ ผักเหมือดก็งามๆนะครับ เก็บได้ทั้งผักได้ทั้งเห็ดนะครับ หมานกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้อง หมานเกินไปนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอ เรียกน้ำย่อยในการเก็บเห็ดนะครับ ทางอื่นอาจจะหมด หรือว่ายังมีก็บ่ฮู้นะครับ แต่ทางบ้านบ่าวซนยังพอได้เก็บอยู่นะครับ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ